เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถดีๆราคาเบาๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันแล้วนะผม คัดมาให้ท่านผู้ชมเลือกกันทุกวันนะครับ คลิปนี้เป็น Honda Civic นะครับผมปี สองพันสอง นะครับคันนี้นะครับผม เครื่อง วีเทค ด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดาผม ล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่แก๊สนะครับ เล่มเอกสารก็มีพร้อมโอนเลยนะครับผม ภาษีก็ไม่ขาดนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้ Honda คันนี้ผม สีสันสวยเงางามนะครับ แม็กสวยยางดอกดีนะครับผม นี่ผม แม็ก อาร์ อี สามสิบ นะครับ ภายในก็ยังสวยนะครับผม เกียร์ธรรมดา หน้าต่างไฟฟ้านะครับ เบาะกำมะหยี่สะอาดสะอาดเลยครับผม ไม่ขาดนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ภายในนะครับผม หน้าสวยหลังสวยนะครับผม สีก็มีตำหนิบ้างนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยงามไม่น่าเกลียดนะครับผม โดยมากก็เป็นตำหนิตรงกันชนนะครับคันนี้ ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ รอบๆครับผม เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าใครชอบก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ นี่นะภายในสะอาดนะครับผม หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ เบาะไม่ขาดทางหน้าหลังเลยนะครับ สีสันก็ยังเงางามนะครับผม Honda นะครับ ขี่ดีนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน